สวัสดีค่ะ นี่อยู่กับเจ๊จ๋า ดูสมบูรณ์ อันนี้น่าจะเป็นนาสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเนี่ย ข้าวล้มหมดแล้ว ไปรีบไปทำรถให้มัน มันจะค่ำ
แล้วมันอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน ฮะ
เข้าห้องน้ำ
ใครเข้าห้องน้ำ
ไอ้นุ่น เข้าบ้านญาติ โอ้ นอนติดรถแหม นอนสบายเลย นี่นะ สาวนุ่นโทรมาบอกให้ช่างหยงมาดูรถให้นะคะ รถเป็นอะไรก็ไม่รู้ สาวนุ่นไปเอาข้าวไปขายมาแล้ว ไปดูกันนะคะ เหมือนตูดลีบเลย <laughs> บังฝุ่นเล็ก นี่ได้ข่าวว่าไปชนตอมาด้วย อุ้ย เป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ ทำไมควันออกเยอะจังเลย พอแล้วมั้ง เจ้าของรถกำลังมา ขโมยรถเด็ก
โอ๊ย อันตราย
อะไร
โอ้ พี่เอียว อย่าเพิ่งเปิด พอก่อน มอไซค์ไม่กล้าผ่าน
ไม่มันแปลกว่ะตอนแรกมันไม่ขนาดนี้เลย เอ็งมาเร็วแท้พี่ชายโทรซื้อของกินหน่อย
ซื้ออะไรของ
เออ
อะตอมมานี่
เปิดประตูดิเอาเข้าตรงนี้ได้ไหม
เอาอะไรเข้า
อุ๊ยถามเจ้าของบ้านเขาก่อนเขาให้เข้าไหม
เอาก็จะของหน้านี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช
ใช่ไหม่ ใช่ไหมพี่นาย
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถามเขาก่อน
เห็นเขาเอาไม้ไปหมอบข้าวอยู่แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่า นู่น ถอยไอ้สิบล้อไปหลัง
โอ๊ยไปซื้อ
เออ
ของกินให้น้านุ่นหน่อยซื้ออะไรของ
ซื้ออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้กินขนมกินเป๊ปซี่นี่อะไรดิ
ข้าวจะกินกับนมไหม
ห่อข้าวมา
เองกินก่อนพี่กินทีหลัง
ซื้ออะไรครับ
ห่ออะไรมา
ซื้ออะไรครับ
ซื้อขนมเอาตังค์มา ซื้อขนม
อ๋อมีตังค์ที่ไหนล่ะ
ขนมที่กินได้อะ ร้านค้าอยู่ไกลไหม
ตังค์ที่จ่ายก่อนแล้วกันตังค์สดไม่มี
มี20 บาท
เออ40
เดี๋ยวจะกินอะไรไปเอาในรถไปตังค์ในรถน่ะ
นุ่นมีก่อนไหม
ไม่มีมีแต่ตังค์เขาขายข้าว
ในกระเป๋าอ่ะเหรียญน่ะเหรียญ
เดี๋ยว
เปิด
เปิดแล้ว
พี่เอาขับรถหนูอ่ะด้ามเกียร์หักเลยอ่ะ
ทำไม ฮะ
ขับรถหนูด้ามเกียร์หักเลยอ่ะ
ได้ ได้แกทำอะไรดิ
โอ้
เฮ้ยมันทำอะไรเขาข้าวหัก
โอ้ ให้ขับวันเดียวก็ทำรถหนูพังหมด
วันเดียวไม่เท่าไหร่ไม่กี่นาทีเนี่ย
ไม่กี่นาทีเองด้ามเกียร์หักเลย
เองวางสนุกเองใส่กาตราช้างก่อนไอ้นุ่น
มั่ว ช่างเอี้ยวอ่ะมาขับอู้
อะ
รถเขาขับมาตั้งหลายปีไม่เห็นจะเป็นอะไร
แกใส่เกียร์ถอย ดันใส่เกียร์ถอยหลัง
เอียวหาเหตุจริงๆเลย
ช่วยแล้ว
โอ้ ให้มาซ่อมรถไม่ได้ให้มาทำรถพัง
ตายเลย ทำไงอะ
นู่นดูแกทำอะไรเนี่ย
ยกหัวได้ไหมเนี่ย
ช่างเอียว จะถอดท่อช่างเอียวแล้ว
<laughs> ถอดอะไรแกเอาท่ออะไรมาใส่
โอ้
เอาเบิ้ลตัดเบิ้ลตัดตัด
ยกดำได้ไหม
ได้มีข้าว
มีข้าวไหม เดี๋ยวถือก่อนไปหนึ่ง
นั่น
จะเอาคอมก่อนแป๊บนึง
เนาะ กระติกข้าวนี่ก็ถือ
โอ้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 
โอ้ยเบื่อจริงๆว่ะ
เบื่อเช่นเดียวเลย
ไม่เกี่ยว
จับโค้ดดูก่อนว่าเป็นอะไร คันเกาให้หน่อย
อารมณ์ตาย เห็นแต่ใน YouTube เลยช่างเหี่ยวเนี่ย วันนี้เจอของ เจอตัวจริงเลย
เจอของจริง
ต้องเช็คดูก่อนนะว่าเป็นอะไรกันแน่ อาการเป็นยังไง
เหยียบแล้วควันหอยตะลุ่มเลย
ทำไม
ไม่ว่าไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ใช่ไหมเสียบหูตรงเนี้ยมีไหม
ไหน
ไอ้เครื่องเอ็กซเรย์อ่ะที่ก็เสียบหูแล้วก็
เป็นอะไรล่ะเนาะ
เป็นจังไดแล้วเนาะความผ่าน
เล่นมาแต่บุรีรัมย์เลย
ไหน
มาแต่บ้านกวด
โอ้ยผมมาแถวนี้บ่อย แค่นี้มันแค่ปากซอยของผมหรอก
ไอ้ปลาขี้อยู่ตรงไหน
ขี่ไปอยู่ป่านี่แหละ สนามนาตนาย เสียงมันเดิน
เกณฑ์สึกหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
เกณฑ์มันสึกอ่ะ
มีอะไรสักอย่าง
เสียงโบโบ
มีอะไรขึ้นไหม
ออกอยู่แต่ว่ามัน
ออกไหม ไม่ดังไม่เหมือนเดิมเด็ก เราถอดเข้ามาตอนนั้นเสียงมันชัดเลยอันนี้เสียงเป็นไง เออ
ไม่มีโค้ด ไม่มีโค้ดแต่ควัน
105 105ได้105แต่มันช้า
ไม่ถอดก็พักไม่ถอดก็พัก
เอาแต่ไอ้วันนั้นไปบ้านสวายนี่วืบวืบถึงโคกตะเคียนนี่ สับเลยแต่ทุบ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 
ต้องใช้เหยียบหนักหรือเปล่า
ใส่เครื่องพัก
ใส่บูทด้วยไม่หนักหรอก
โอ้ วันนั้นหนูขับ
ขับรถใส่บูทบอก
จนกระจกนี้พับอ่ะ ทุบมาเลยอ่ะ
หัวฉีดก็ปกติ
ต้องหาชวนครูไหมช่าง
1 2 3ก็เดิน
ไม่ เอาอันนั้นออกหรือเปล่า
ไม่
อะไรที่ว่านั่น
ที่นายยกดำแล้วยก หัวให้หน่อยดิยกดำสุดเลยแล้วยกหัวให้ผมนั่นดิ
ครับผม เอาไปครับ อ่ะ
ได้
ขนมอะไร
กินขนมเหมือนเด็กน้อย
ค่าหัวฉีดก็ปกติค่าท้ายรางก็ปกติ แต่เสียง ตั้งแต่เทอร์โบมีปัญหาน่ะ ตั้งแต่รอบนั้นน่ะนู่น
รอบไหน
เคลียร์ของไปเคลียร์ของหน้ารถแล้วก็ตีลังกาหมด
ปล่อยมันตีลังกาไป
เย่
เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
ยังไงก็ต้องเก็บอยู่แล้วพรุ่งนี้เก็บเป่าไปเลย
ดับเครื่องก่อน
ดับเครื่องอะไรยังไม่ยกดำเลย
ยกแล้ว
ยกแล้ว
กำลังดู
เสียงอะไร
ทำไมมันเหยียบไม่ออกบ่แกเคาะ
มันเหยียบออกปกติแต่ว่าควันมันท่วม
อ๋อ
เกไปหรือเปล่า
ฮะ
จ้างปิ๊ก
ไหนไหนลม
ก็ลดควันสิ
โอ้
นั่นเห็นไหม ไม่ทำงาน โบมีปัญหา ไหม
โบมีปัญหา
พี่นายลอง
มีปัญหาอะไรไหมจ้า
มอเตอร์ ว่าแล้ว โล โล
สรุปโบมีปัญหา
โล เออเอากี่โล เห็นไหม แต่วันนั้นอ่ะชักเสร็จ ผมลืมให้สตาร์ทดู
อ่า
โล อยู่ในใจเสมอ
โอ้บอ
นะ ของอยู่ไหน
ให้มันมีสาระหน่อยดิ
เออแค่นี้แหละจบ
ที่ด่าคนอื่นน่ะ
กำลัง
นั่งขี้เฉยๆบอกว่าหนูไร้สาระน่ะโอ้ไอสาระใหญ่เอ้ย
เข้าลำดวน อ๋อแล้วจะไปไหนอ่ะ แล้วจะไปไหน
แหม่
อ๋อไปซีสะเกต ทำไมมีอะไร ล้นตรงไหน ล้นอะไรล้นอะไร
ไปแล้ว เนาะ
ไม่อะไร
อืม <laughs> ช่างบอกว่าพนักงานขับรถไม่ดูแลรถเห็นไหมล่ะ
เราออกมาขับเอง
เหรอ ต้องทำยังไงอ่ะ
ตั้งแต่วันที่สตาร์ทวันนั้นอะ
ซ่อม
ประกายไฟออกอะ
เอ๊ะอะไร
ก็ตั้งแต่วิ่งดินเสร็จเอารถเข้าจอดทำท่อทำนี้เสร็จก็รถจอดใช่ไหมล่ะ
ไม่งั้นก็ไป อาบบ้านนู่นบ้านไอ้แป้งไม่มีคนอยู่ลืมไป
แล้วสตาร์ทไม่ได้อุ่น
แล้วสตาร์ทปุ๊บ
เออจอดอาบ
มันก็
บ้านเพื่อนใช่ไหม
สตาร์ทไว้งั้นแหละแล้วมันก็แบบ
เออโอเคโอเค
ประกายไฟออกเอง
ปล่อยแม่งใส่หน้าบ้านมันเลย
ยังไม่ได้ขับไม่ได้อะไรนะ
กดช็อคไหมล่ะ
ตั้งแต่
เออไม่ปล่อยวะ เอาโอเคเดี๋ยวพี่ทำรถให้นุ่นก่อน เออมีอะไรก็โทรมา
ทำยังไงอ่ะ
สำหรับช่างเราต้องก็แค่
เนี่ย
มีไม้เด้อ
รถมันวิ่งไม่ออกยอดใบไม้นี่แหละ
นี่สองคนเลยนะเห็นไหม รถพี่ล้าง
หาอะไรมาหนุนให้มันหน่อย
นั่นแหละงานเดี๋ยวงานเข้า
ไฟฉายก็ไม่มี สงสัยจะต้องมาพรุ่งนี้แล้วอ๋อ
โอ้
โอ้ย
ตั้งให้เขา
ใคร เออพ่อไฟฉายมาหน่อย
<laughs>
นี่ไงยศมาพอดี เดี๋ยวนู้นเป็นเมียนภาษา
ถ้าจะต้องต่อเลย มันจะละโต
เป็นนู่น
เป็นไรโบมีปัญหาใช่ไหม ฮะ
มีปัญหาตลอดเลยน่ะยายโบน่ะ
ทำไม
ให้มันมีสาระหน่อยที่ด่าคนอื่นไม่มีสาระล่ะ
ก็บอกว่ายายโบน่ะมีปัญหาตลอดเลยยายโบน่ะ
ลื่นเดี๋ยวพ่อเอาแบตไปเด้อ
ทำไม
เอาไป
อีถ้าพ่อรีบก็ให้ไปโกนวะ
ได้ครูอ่ะ
ชูรุยปรับเกิดพอง
6245
เกิดงิบ
ปรับแปด